จัดหน่อยแล้วจัดหน่อยแล้ว
พอแต่ได้จับมือย่างไปน้ำกัน หัวใจ
อัปเดตทุเรียน สิบสอง เดือนใช่ไหมครับนี่ สิบสอง เดือนครับ เสริงสาง แปลง ตัวเด็ด
มาเอาตัวนี้กับสิลง
อืม ดูใบครับ ดูใบ
ยอด เออลงมันกอง
อืม
เพิ่งเปลี่ยน
โอ้โห
เพิ่นละปลายเพิ่น
ช่วงนี้ฝนตกก็เลยไม่ค่อยได้ฉีดนะครับ ปุ๋ยทางดินก็ใส่
อยากให้กองงามนี่พกหนึ่ง
อย่างน้อยๆก็ เดือนหรือ สิบห้า ประมาณนี้นะครับ ดูตามจังหวะ
อัศจรรย์เนี่ย
ใส่ปุ๋ยสูตร สิบ เอ่อ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบแปด เนาะครับเนาะ สูตรปุ๋ย ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบแปด เด้อครับนี่พี่น้อง เสริงสาง น้องไผ่น้อยครับ โปรโมท
เตี้ยกล้วยกับพ่อเตี้ยกล้วย
สวนปู่สวัสดิ์ปัสสาโกครับ ตัวเด็ดครับตัวเด็ด
งามตัดบ่
เคยถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้เด้อพี่น้องนี่บ่ตายเฉพาะต้นเด้อนี่ครับ เบิ่งครับเบิ่งใบ
ใบกับยอด
เบิ่งยอด
อืม ขัดฝนบ่กระแทก ไปก็นี่
ช่วงนี้เขาจะฮิต
อ่ะขวบมากี่ห้อง
แมลงปากดูด แมลงปากดูดมากับหน้าฝน ก็ จัดการเรียบร้อยนะครับจัดการได้ดีเลยส่วนนี้ ใช้ยาสองตัวนะครับเราจะเป็น อิมาเมตตินกับไทอามีท็อกแซม ฉีดสามวันครั้งห้าครั้งติดต่อกันครับเอาสิ ไม่มีเลยนะครับไม่มี
ตามยาเขาได้นี่รู้ออกเลย
สุดยอด นี่ครับ ต้องคุมไม่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ หน้าฝนนี่ ตะกี้ก็เป็นลำๆแล้วครับ ใช้ยาสองตัวนี้สลับกันนะครับฉีดห้าเช้าแค่นั้นแหละ รู้เรื่อง นะครับนี่ มีมีไม่ได้กินเลยนะครับใบอ่อน สุดยอดจริงๆ
มาเบิ่งเปลี่ยน
โอเคครับขออนุญาตปิดคลิปนะครับ เดี๋ยวมันจะยาว